ขอเอาคลิปวิดีโอนี้มาคั่นเนื้อหาคลิปวิดีโอที่มีความต่อเนื่องจากเรื่องเมล็ดพันธุ์เรื่อง ปุ๋ยที่ตอนนี้เราก็เข้ามาสู่ อี พี ที่สองแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะวันนี้จะเป็น อี พี แรกของคลิปวิดีโอที่พูดถึงเรื่องของธาตุรองทำไมธาตุรองมันจึงมีความสำคัญถึงขนาดต้องเอามันมาแทรก คั่นกลางระหว่างเนื้อหาของคลิปวิดีโอที่เป็นหัวใจสำคัญของการทำนาข้าวเพื่อนๆมีความเข้าใจเกี่ยวกับธาตุรองมากน้อยแค่ไหนบ้างครับทุกวันนี้เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าสารอาหารต่างๆไม่ว่าจะเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นรองไม่ว่าจะเป็นเสริมมันคือกลุ่มสารตั้งต้นที่กลุ่มผู้ผลิตเนี่ย สลับซับเปลี่ยนเปลี่ยนกลยุทธ์เปลี่ยนกลวิธีในการทำการตลาดจน ทำเอาจนคุณสับสนทำเอาจนคุณงงคุณมึนจนคุณไม่รู้จักแก่นแท้ของเนื้อสารแล้วก็วัตถุประสงค์ของการใช้งานจริงๆเลยครับเพื่อนๆทั้งที่จริงแล้วมันก็มาจากกลุ่มของธาตุอาหารตั้งต้นไม่ว่าจะเป็นหลักไม่ว่าจะเป็นรองไม่ว่าจะเป็นเสริมเรื่องนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมคิดแล้วว่ามันมีความสำคัญและมันมีความจำเป็นมากกับทุกคนใครฟังใครได้ใครไม่ฟังก็แล้วแต่จำคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งได้ไหมที่ผมเคยพูดถึงเรื่องของการใช้แคลเซียมซัลเฟตเพื่อเปลี่ยนโครงสร้างดินจากที่แน่นให้มันคลายตัวจำคำนี้ได้ไหมครับใครบ้างครับกำลังดูคลิปวิดีโอผมอยู่ณขณะนี้เนี่ยกำลังเจอปัญหาไอ้ที่ดินมันแน่นเหยียบลงไปแล้วคือเท้าเรามันไม่จมดินเลยอะเพื่อนๆที่มันลอยอยู่บนดินเลยอะเหยียบไปแน่นๆอะกรณีนี้คือกรณีที่ข้าวมันยังเล็กอยู่อะต้นเล็กๆอะนะเวลาเราลงไปถอนหญ้าบ้างหว่านปุ๋ยบ้างฉีดยาบ้างเดินได้สบายเลยเดินแบบดินแบบแน่นปักเลยอ่ะเพื่อนๆเคยไหมจมไปแบบแค่ประมาณสักไม่ถึงห้าเซนติเมตรเนี่ยมีไหมมีใครเป็นแบบนี้บ้างไหมนาใครปั่นแล้วทำเทือกเป็นแบบบ้างไหมแล้วคุณเจอไหมอาการที่คุณใส่ปุ๋ยไปไม่เท่าไรเข้าเปลี่ยนสีเลยจากเขียวปุ๊บเหลืองเลยใส่ปุ๋ยไปไม่กี่วันถอดสีเหลืองเลยเจอไหมเจออาการนี้ไหมแล้วอีกอาการหนึ่งที่ซ้ำลายไปมากกว่านั้นก็คือเคยไหมเคยเจออาการที่เวลาใส่ปุ๋ยไปปุ๊บอะเข้าไม่ตอบรับเลยไม่รับเลยอยู่เฉยๆทรงจะเขียวก็ไม่เขียวจะเหลืองก็ไม่เหลืองจะพุ่งก็ไม่พุ่งอ่ะมีไหมใครเคยเจออาการนี้บ้างเวลาเพื่อนๆเจออาการนี้เพื่อนๆเลือกวิธีการไหนในการแก้ไขปัญหาครับเท่าที่ผมสัมผัสกับผู้คนที่ทำนามาเองนะเพื่อนๆนะลักๆเลยนะก็จะพูดถึงปุ๋ยใช่ไหมปุ๋ยเคมีมันไม่เขียวมึงก็แค่ใส่ปุ๋ยเพิ่มถ้ามันไม่เขียวอีกมึงก็แค่ไปหาไนโตรเจนเพิ่มใส่ให้มากขึ้นเพื่อนๆเคยเจออาการนี้ไหมล่ะอาการที่ยิ่งใส่ก็ยิ่งแย่ยิ่งใส่ก็ยิ่งแย่เคยเจออาการนี้ไหมปัญหานี้มันมาจากความผิดปกติของดินที่มันมีทั้งออกซิเจนต่ำที่มันมีทั้งประจุไอออนต่ำที่มันมีทั้งสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในดินต่ำนี่แหละคือ สารตั้งต้นของปัญหาพวกนี้เลย ถ้าอย่างนั้นมันจะดีกว่าไหมเพื่อนๆ เราจะกลับมาดูถึงวิธีการที่มันยั่งยืน วันนี้ผมจะไม่พูดเรื่องการใส่ขี้หมูขี้ไก่ขี้เป็ดขี้วัวขี้ควาย แต่วันนี้จะพูดถึงเรื่องของการที่ต้องยอมสละเงินเพื่อให้อะไรบางสิ่งบางอย่างที่นาของเรา มันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะ อย่างดินแน่นก็ทำให้ดินมันหลวมซะ อย่างข้าวมันไม่เขียว พอใส่แคลเซียมซัลเฟตไปข้าวก็จะเปลี่ยนโครงสร้าง พูดมาถึงขั้นนี้แล้วคุณคงเข้าใจแล้วใช่ไหมครับว่าเรากำลังพูดถึงแคลเซียมซัลเฟต อาการที่เพื่อนๆเจอที่ข้าวมันดินมันแน่น ดินมันไม่คลายตัว แล้วก็ข้าวมันมีอาการทรงอาการไม่พุ่งทั้งๆที่จริงๆแล้วสารอาหารตกค้างที่มันอยู่ในดินเยอะ ฟอสเฟตก็เยอะ โพแทสเซียมก็เยอะ ไนโตรเจนก็เยอะ เศษซากพืชซากสัตว์ก็มี ฟางเราก็เราก็เกี่ยวทำเกี่ยวทำอ่ะมันก็สะสมแต่ทำไมมันถึงอยู่ในรูปที่ข้าวเรามันเอามาใช้ได้อย่างไม่สมบูรณ์ วิธีการนี้เนี่ยมันอาศัยแคลเซียมซัลเฟตแก้ปัญหาได้ครับเพื่อนๆ ผมเคยพูดกับเพื่อนๆท่านหนึ่งที่อยู่ที่ที่หนึ่งผมแนะนำเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละ ดินมันแน่น ดินมันเป็นดาน พอหน้าน้ำเหยียบลงไปมันก็โหลมเลย พอมีน้ำดินมันก็หลวมดินมันก็คลายตัว แต่พอฝนไม่มีเป็นนาอาศัยน้ำฝนอย่างเดียว พอฝนไม่เหมือนเหมือนโซนอีสานอ่ะ พอฝนไม่มีปุ๊บดินแน่นเลย ดินแน่นปุ๊บข้าวยุดโตเลย ข้าวแกนข้าวเหลืองเลย ดินคือดินลักษณะนี้คือถ้าแห้งขัดใจนี่ไถไม่เข้า ดินลักษณะนี้คือถ้าแห้งขัดใจนี่จอบจกลงไปในดินนี่สะท้านเลยนะครับ สะท้อนกลับเลยนะ นี่คือลักษณะความแย่ของดินกลุ่มนี้ แต่มันสามารถที่จะเอาแคลเซียมซัลเฟตเข้าไปแก้ปัญหาปัญหานี้ได้ครับเพื่อนๆ ผมเคยพูดไว้ผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเป็นคลิปไหนนะ แต่ไม่ได้ทำเป็น อี พี อี พี นะ ในคลิปนี้ก็ขอเอาเหตุการณ์เหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับเพื่อนๆท่านนี้ที่ผมแนะนำให้แก้ปัญหาเรื่องนี้กับนาข้าวเนี่ย โดยการที่ผมแนะนำว่าเอาเจ้าแคลเซียมซัลเฟตเนี่ยละลายน้ำแล้วก็ใช้วิธีการฉีดพ่นลงดินอ่ะ อาจจะเป็นช่วงก่อนที่คุณเตรียมแปลงหรือคุณทำนาหรือก่อนที่คุณจะใส่น้ำหลังจากที่คุมเลนให้ทำแบบเนี้ยก็ให้ฉีดอาบไปที่ผิวดินเลย ก่อนที่คุณจะใส่น้ำเข้าไปที่นา ก็แนะนำไปอย่างนั้น มันคงจะด้วยความขี้เกียจแล้วก็มันมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะเพื่อนๆนะเพราะว่าแคลเซียมซัลเฟตมันเป็นผงมันไม่ได้เป็นเม็ด ที่นี่เวลาเราจะใช้มันก็ยากไงจะหวานมันก็จะไม่ทั่วถึงไม่กระจ่างใช่ไหมผมก็เลยแนะนำให้ละลายน้ำพอละลายน้ำเสร็จปุ๊บก็ให้พ่นลงผิวดินน่ะเพื่อนๆรู้ไหมว่าเขาทำยังไงผมผมขออนุญาตไม่ออกชื่อนะเพื่อสงวนสิทธิ์เกี่ยวกับการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลเนาะเพื่อนๆเนาะเพื่อนท่านนี้ก็ใช้วิธีก็น่าจะทดลองแหละว่ามันจะได้จริงเหรออะไรเงี้ยโดยการทำไงรู้ไหมเพื่อนๆเอาแคลเซียมซัลเฟตละลายน้ำแล้วเทไว้ที่หน้าท่าเลยครับหน้าท่าตรงที่สูบน้ำก่อนจุดน้ำตกเททิ้งไว้ตรงนั้นเลยเพื่อนๆรู้ไหมว่าข้าวเขียวอยู่แค่โม่งตรงนั้นเองเขียวแค่วงนิดเดียวเองทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นคือ ผมเข้าใจนะว่าทำไมถึงต้องทำแบบนั้นหนึ่งขี้เกียจสองคือเอ๊ะมันก็เป็นน้ำแล้วเนี่ยถ้าเราปล่อยไปอย่างเงี้ยมันก็คงจะไหลไปทั่วแปลงนาแหละมันก็คงจากต้นน้ำไปมันก็จะไหลไปยังท้ายน้ำนั่นคือความเข้าใจของเราในเชิงอุดมคติในเชิงความคิดแต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆตามผมตั้งแต่คลิปก่อนๆนะผมจะพูดเรื่องอะไรที่มันเป็นอนุภาคที่มันเล็กๆมากเล็กเกี่ยวกับเรื่องสสารเรื่องของอะตอมโมเลกุลเรื่องของ ไอออนประจุบวกประจุลบเนี่ยผมจะพูดเรื่องพวกนี้มากในแต่ละสสารมันมีโมเลกุล มันเป็นโมเลกุลและขนาดของโมเลกุลของแต่ละสสารมันมีมวลหรือมีน้ำหนักที่ไม่เท่ากันเพื่อนๆฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลามันตกลงไปสู่น้ำเนี่ยนอกจากว่าน้ำหนักมันไม่เท่ากันแล้วมันยังมีประจุไอออนที่ไม่ไม่เหมือนกันด้วยในแต่ละในแต่ละโมเลกุลนั้นมันก็เลยทำให้ไปเกิดการต่อสู้เกิดการหักล้างกันบนชั้นผิวดินที่มันล่องลอยไปเนี่ยโมเลกุลของซัลเฟตมันหนักพอมันหนักปุ๊บใส่ไปตรงไหนมันก็ตกอยู่ตรงนั้นมันก็เลยไม่ได้กระจายตัวพอมันไม่กระจายตัวมันก็เลยทำให้เพื่อนๆท่านนี้เกิดความสงสัยว่าทำไมเวลาเราละลายน้ำแล้วทิ้งไว้ที่หน้าปากน้ำเลยอะท่าน้ำเนี่ยมันถึงเขียวอยู่เฉพาะบริเวณนั้นข้าวอะเขียวอยู่เฉพาะบริเวณนั้นโดยที่ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะเพื่อนๆนะมันเขียวได้เฉพาะบริเวณนั้นแต่ทำไมในจุดที่ไกลๆมันถึงไม่เขียวมันถึงไม่ดีก็เป็นเพราะเรื่องของความต้านทานของประจุธาตุของไอออนของโมเลกุลของสารแล้วก็น้ำหนักของสารตัวแปรพวกนี้นะครับคือปัญหาที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะปล่อยแคลเซียมซัลเฟตเนี่ยลงที่ต้นน้ำแล้วปล่อยให้มันไหลไปยังท้ายน้ำได้มันจึงเป็นเหตุผลที่ผมต้องแนะนำให้คุณทำละลายกับน้ำเสร็จแล้วให้คุณฉีดพ่นอาบผิวดินบนที่แปลงนานี่คือเหตุผลเลยครับปริมาณที่เหมาะสมกับการใช้งานเนี่ยกับวิธีการแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆมันควรจะใช้เยอะๆกับสภาพนาอย่างบ้านเราเอาทั่วๆไปเลยที่ไม่ใช่การฟื้นฟูดินเนาะหรือจะฟื้นฟูก็ทำได้ก็ไม่มีผลอะไรนะไม่ไม่เกิดผลเสียอะไรผมถึงแนะนำให้ใช้ตั้งแต่ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลกรัมต่อไร่พ่นอาบบนผิวดินบนพื้นนาที่เราเพาะปลูกก่อนเพาะปลูกหรือหลังเพาะปลูกก่อนการใส่น้ำย้ำว่าต้องกะก่อนการใส่น้ำนะครับเพื่อนๆผมถึงไม่แนะนำให้คุณใช้วิธีการแบบที่เพื่อนๆท่านนี้เจอปัญหามาการกำหวานเนี่ยมันดีไหมผมไม่แนะนำผมไม่แนะนำเพราะหนึ่งมันเป็นมันเป็นผงมันเป็นผงมันเป็นใยหินไอ้พวกนี้เนี่ยเพื่อนๆถ้ามันเข้าไปที่ปอดของเราแล้วเนี่ยไอ้พวกนี้ฝังตัวอยู่ในปอดเราตลอดชีวิตเลยนะครับไม่แนะนำให้ทำอันตรายกับตัวเราเองนี่แหละอันตรายยิ่งกว่าสารเคมีที่เราสูดดมอีกนะเพื่อนๆนะไอ้ตัวเนี้ยไม่แนะนำอย่าทำแบบนั้นไม่โอเคเลยหรืออาจจะมีบางคนถามว่าอาจารย์มันมีแบบปั้นเม็ดด้วยนะ ผมใช้ดีเลยดีเลยถ้าอย่างนั้นคุณก็ใส่เครื่องพ่นพ่นปุ๋ยเลยหว่านให้ทั่วพื้นดินเลยยิ่งดีเลยถ้าคุณได้แบบนั้นได้ยิ่งดีเลยถ้าหาแบบนั้นได้นะแต่ส่วนใหญ่มันจะหาได้ยากนะเพื่อนๆมันก็เป็นด้วยความรู้นี่แหละถ้าทุกคนมันมีความรู้ความเข้าใจนะไอสารพวกนี้เนี่ยมันขายง่ายนะจริงๆเพราะมันคือมันคือหัวใจสำคัญเลย แล้วผมก็เคยพูดกับลูกศิษย์ผมเสมอเลยว่ายาสามัญหรือสารสามัญประจำนาหรือประจำไร่ที่เราจะขาดไม่ได้เลยเนี่ยมันจะมีพวกแคลเซียมแมกนีเซียมแล้วก็จะมีแคลเซียมซัลเฟตที่เป็นพื้นฐานอะเกี่ยวกับการแก้ปัญหาเรื่องโครงสร้างเชิงพื้นฐานเรื่องการปรับสภาพแบบเร่งด่วนนะมันก็จะมีกลุ่มพวกนี้แหละครับที่ผมได้พูดไว้ในคลิปก่อนๆนะนะที่ต้องออกมาพูดยาวมาจนถึงขนาดนี้เนี่ยเพื่อนๆทำไมเราถึงเอาเรื่องของเพื่อนๆท่านนี้กลับมาพูดในคลิปวิดีโอนี้เหตุผลก็เพราะว่าความเข้าใจอ่ะบางทีเราคิดในเชิงอุดมคติว่าทำแบบนั้นมันได้ทำแบบนี้มันได้แต่พอสุดท้ายเราไปทำแล้วมันไม่ประสบผลสำเร็จปัญหาที่จะมองกลับมาก็ ก็จะมองในมุมมองที่ว่ามึงแนะนำอะไรวะกูเอาไปทำแล้วมันไม่เห็นได้ผลอย่างที่กูคิดเลยแต่ในทางปฏิบัติอ่ะเกษตรกรเอาไปปฏิบัติอีกแบบนึงเนี่ยนี่แหละคือปัญหาที่อยากจะออกมาชี้แจงกับเรื่องนี้มันมีอีกหนึ่งปัญหายังไม่จบเพื่อนๆยังไม่จบสุดโต่งมามากกว่านั้นอีกก็คือว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะคลุกปุ๋ยเลยก็ใช้วิธีการคลุกปุ๋ยเลยผสมกับปุ๋ยเลยผสมกับปุ๋ยแล้วก็เอาไปหว่านผมให้เพื่อนๆเดาว่าเกิดอะไรขึ้นข้าวไม่เขียวเอ้าทั้งๆที่ใช้ตัวมันเดียวๆอ่ะแคลเซียมซัลเฟตเดียวๆใส่ลงไปในดินแล้วข้าวมันเขียวได้แต่ทำไมเวลาเราผสมปุ๋ยมันกลับไม่เขียวเพราะอะไรคุณเข้าใจความหมายของคำว่าแคลเซียมไหมแล้วแคลเซียมก็ไนโตรเจนคุณเข้าใจความหมายนี้ไหมคือธาตุที่มันมีตัวถ่วงดุลของประจุที่สูงกว่าเพื่อนๆมันจะดึงพอมันดึงเสร็จปุ๊บอ่ะมันก็จะทำให้พืชมันดูด ดูดซับได้ยากและช้ามันก็จะไปเข้าข่ายของปุ๋ยละลายช้าไปโดยปริยายเลยครับเพื่อนๆมันจะไปเข้าไปสู่โหมดนี้เลย ทีนี้มันก็เลยเป็นปัญหาไงแล้วผมก็ไม่ได้บอกไว้แล้วผมก็ไม่ได้แนะนำไงแนะนำว่าเอ้ยถ้าขี้เกียจงั้นก็ผสมกับปุ๋ยแล้วก็หว่านไปเลยเพราะผมเข้าใจดีว่ามันต้องเกิดปัญหาแน่เกิดปัญหาแบบนี้ผมถึงไม่แนะนำให้เกษตรกรเอาไอ้เจ้าแคลเซียมซัลเฟตผสมกับปุ๋ยแล้วหว่านในนานี่คือปัญหาอย่างหนึ่งเลยที่เกษตรกรท่านนี้กำลังเจอกับปัญหานี้อยู่ผมอยากให้ทุกคนตั้งสตินิดนึงนะกับวิธีการที่ผมแนะนำเนี่ยเกี่ยวกับการใช้แคลเซียมซัลเฟตในในนาข้าวครับตั้งสติว่าค่อยๆพิจารณาถึงสิ่งที่ผมอธิบายในเนื้อหาของคลิปวิดีโอดีๆว่ามันมีอะไรที่เป็นข้อห้ามและมันมีอะไรที่เป็นข้อจำเป็นหรือข้อลับของการใช้งานเนี่ยเราจะได้เอามันไปใช้ได้อย่างถูกต้องแล้วก็ไม่ได้สิ้นเปลืองเงินไปโดยเปล่าประโยชน์นั่นเองครับเดี๋ยวก็กลับกลายเป็นว่าคุณกลับมา request หาเราอีกว่าก็ฉันก็ใช้แบบคุณแล้วฉันไม่เห็นมัน work ไม่เห็นมันเข้าท่าอย่างที่คุณอธิบายเลยก็คุณไม่เข้าใจมันแล้วคุณก็ไม่ทำความเข้าใจกับเนื้อหาที่เราอธิบายให้ละเอียดดีพอไงครับมันจึงเกิดปัญหานี้ฉะนั้นแล้วใครที่ ในนาข้าวที่กำลังเจอกับปัญหาดินมันตื้นดินมันแน่นดินมันดานดินมันเป็นแผ่นเนี่ยโดยใช้วิธีลัดเนี่ยก็เอาเจ้าแคลเซียมซัลเฟตเนี่ยนะเพื่อนๆมาพ่นลงผิวดินตามสัดส่วนที่ผมได้พูดไปที่ต้นคลิปเมื่อกี้นั่นแหละมันดีกว่าการที่คุณไปหาอะไรที่มันแบบเอามาจัดการที่ปลายเหตุกับการพ่นใส่ต้นข้าวครับสิ่งพวกนี้มันเป็นสิ่งสิ่งอ้อมเพื่อนๆสารพวกนี้มันเป็นสารสารอ้อมไม่ใช่สารตรงนะสารอ้อมคือมันไม่ได้เป็นการแก้ปัญหาที่ยั่งยืนทั้งทั้งที่จริงๆแล้วรากเหง้าของการชักนำการดูดซับสารอาหารมันอยู่ทั้งดินอ่ะเพราะมันผ่านกลไกรากอ่ะแล้วคุณไป มุ่งจะแก้ปัญหาที่ข้างบนอ่ะพอเวลาคุณพ่นไปอ่ะสารเสริมสารประกอบอะไรก็ตามแต่มันมีวันเสื่อมสลายมันมีวันหมดอายุอ่ะแล้วสุดท้ายแล้วคุณก็ต้องกลับไปใช้กลไกการทำงานของรากเหมือนเดิมแล้วพื้นฐานของดินมันก็ไม่ดีเหมือนเดิมแย่ยิ่งกว่าเดิมต้นข้าวก็กลับไปสู่สภาพเดิมมันก็เลยทำให้เดี๋ยวพุ่งเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวพุ่งเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวพุ่งเดี๋ยวหยุดมันไม่ได้เขียวต่อเนื่องโตต่อเนื่องสิ่งพวกนี้แหละมันคือเหตุผลที่อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจว่ามันไม่ได้เป็นแบบนั้นกับการแก้ปัญหาข้าวแคะข้าวแกนข้าวไม่โตในนาของคนกับสาระดีๆที่มันจำเป็นมากๆกับนาข้าวของชาวนาในปัจจุบันที่ทำอย่างช่ำชอกแบบทุกวันนี้